ณวัฒน์ได้มีการเขาเรียกว่าประกาศเราอย่างเป็นทางการในฐานะรองผู้จัดการ แล้วก็เหมือนจะต้องเอาเราเนี่ยส่งออกไปต่างประเทศเป็นยังไงบ้างคะ
โหตอนแรกตกใจมากเพราะว่าหนูอะไม่ได้รู้ตอนที่พี่ณวัฒน์สัมภาษณ์เพราะว่าหนูอะมัวแต่วิ่งวุ่นดูน้องๆแบบหลากหลายจังหวัดอยู่ที่คอยให้เราช่วยเหลืออะไรอย่างนี้แล้วพอมารู้ตอนหลังตอนที่พี่พี่พี่สื่อเนี่ยแหละมาบอกว่า
อืม อืม อืม
congratulation นะคะหนูก็บอกว่าฮะ con congrat อะไรหนูมีอะไรอีกคะหรือว่าหรือว่าบอสขึ้น
อืม
story ส้มหรือเปล่า
เออเออ
อ๋อเป็น story เขียวเออพอรู้ปุ๊บก็เลยแบบดีใจมากรีบแบบไปขอบคุณพี่บอสเลยว่าแบบว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะโอกาสนี้แบบยิ่งใหญ่มากๆในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกแบบแอบมีความกดดันนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่เป็นหน้าที่ที่ค่อนข้างจะใหญ่คือรองจากพี่โก้เลยอ่ะ
อืม อืม อืม
เหมือนเป็น feel แบบว่ามือขวาเลยถ้าพี่โก้แบบว่ามาไม่ได้หรือติดธุระอะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยจะเป็นเราที่คอยทำหน้าที่แทนเลยตอนนี้ค่ะแต่ก็รู้สึกว่าพี่วัดสอนเสมอว่าอะไรก็ตามแต่อย่าอย่าพยายามไม่เขาเรียกว่าอะไรนะคะอย่าดูถูกตัวเองอะว่าทำไม่ได้ให้มองให้มองซะว่าทุกโอกาสเนี่ยที่มาเนี่ยทำได้แน่นอนบอกตัวเองว่าทำได้นี่ก็เลยบอกตัวเองว่ามาเถอะค่ะทำได้หมด
อืม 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 อืมแต่หลายคนก็ชื่นชมเรานะว่าบุคลิกภาพการแบบว่าอยู่เวลาแบบทำกิจกรรมกับน้องๆนี่คือเราดูดูแบบใช่เลยอ่ะแบบสมกับตำแหน่งมาก
อุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เออ แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้มีการไปไลฟ์สดขายของพี่แอนนาด้วย
เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็โอ้โหดีใจมากวันนั้นยอดไปสองแสนกว่าก็รู้สึกแบบว่าไม่คิดว่าชีวิตนี้ตัวเองจะแบบขายของได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าปกติเราไลฟ์ขายให้ทางกองเงี้ยเราก็ได้บ้างอะไรอย่างงี้ตามเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้แต่แบบว่าวันนั้นที่พี่แอนนาให้โอกาสหนูมาอะไรอย่างงี้โหก็ไลฟ์น้ำตาแตกไปเลยทีเดียวก็คือแบบว่าเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็ทำได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณพี่แอนนาด้วยที่ให้โอกาสนี้
อืม เออ อืม เห็นว่าหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้มีแค่พี่แอนนาเราก็ยังมีล่าสุดก็เพิ่งไปไลฟ์กับน้องสแน็คมาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะก็ของเป็นเอ่อวิตามินนะคะลดสิวตัวหนึ่งนะคะก็คือ
อืม
ก็ณตอนนี้นะคะก็จะมีงานรีวิวมาเรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้แล้วก็มีงานแบบว่าขายของ
อืม
แอบซุ่มนิดนึงว่าอาจจะมีพรีเซนเตอร์ด้วย
เออ
โอ้แปลว่าคิวคิวตอนนี้คิวเรายาวเลยเกือบทุกวันเลยเหรอ
คือ ด้วยความที่หนึ่งอะค่ะต้องมีหน้าที่ในกองอันดับแรกคือในกองเนี่ยหน้าที่ในกองคือเยอะมากอยู่แล้วมันเลยกลายกลายเป็นว่าเราได้งานนอกขึ้นมาด้วยเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบว่ามันหนักแหละแต่ถามว่าหนูสู้ไหมหนูสู้ตายค่ะหนูบอกแล้วว่าน้ำขึ้นให้รีบสูบ
อืม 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 เออ
ไม่ใช่น้ำขึ้นให้รีบตัก
เออ
เออ
และในตำแหน่งที่เราได้ได้รับบทบาทมาอย่างเงี้ยหนูเตรียมตัวไว้ยังไงบ้างหรือที่
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อืม
จะดูแลน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันดับแรกเลยก็คือให้กำลังใจเด็กๆเป็นอันดับแรกเพราะว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญน้องอยู่ในกองต้องสามสิบวันนะบางคนใจมันแบบว่ามันแห้วมันฝ่อเราอ่ะจะเป็นคนคอยแบบว่าปั๊ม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 หัวใจให้น้องแล้วก็สองคือบางคนเนี่ยมีปัญหาน้องมีปัญหากับทางพี่เลี้ยงหรือทางอะไรที่ไม่สามารถบอกกับใครได้อย่างเงี้ยเด็กจะรีบเดินมาหาเรา
อืม
เพราะเราเพราะเพราะน้องรู้สึกว่าแบบว่าอ้าวพี่บิวตี้
บิวตี้เป็นที่พักใจให้น้องๆได้
มา เป็นที่พักใจให้หนูได้แล้ว แล้วก็สามเรื่องที่สำคัญคือ performance
อืม
ด้วยความที่เราเป็น catwalk training อยู่แล้วในกอง อะไรก็ตามแต่ที่เรื่องเกี่ยวกับการเดิน น้องจะรีบเบิ่งมาหาเราอย่างเมื่อกี้ค่ะ ตอนรอบ run through จริงอย่างนี้ เราก็ไปดูน้องสุดแบบว่าจบโชว์เลยว่าน้องแบบดูภาพรวมน้องๆ
อืม
เด็กก็จะเดินมาพอหลังจากจบ run through เสร็จปุ๊บเนี่ยน้องก็เดินมาถามเราและบางคนมาแล้วค่ะ พี่บิวตี้หนูเดินเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ถ้าชุดเป็นอย่างนี้หนูเดินยังไง หนูก็เลยตัดปัญหาเอาล่ะ มันจะดูลำเอียงหรือเปล่า เลยถามทุกจังหวัดไปเลย ว่าใครมีปัญหาอะไรไหมในในเรื่องชุด
อืม
การันตีไหมว่าถ้าเกิดใครผ่านมือครูบิวตี้จะต้องปังยังไงบ้าง
อ่าในเรื่องของเด็กใช่ค่ะเด็กบางคนนะคะ ก็มาร่วมเรียนกับเรากับ Walk with Beauty อย่างนี้ ก็ต้องบอกว่า มันก็ต้อง
เออ
นิดนึงอะค่ะ
อ่ะบิวตี้ทีเนี้ยเขาเรียกว่าหน้าอ่าตำแหน่งหน้าที่มันก็จะมาพร้อมกับคำวิพากษ์วิจารณ์
<laughs> นิดนึง
ซึ่งใน Twitter มันจะค่อนข้างแรงมากในการที่แบบว่าเหมือนค่อนคอร์ดเราขุดเรื่องของเราออกมาพูดอย่างเงี้ย อันเนี้ยเราได้รับทราบหรือได้เสพข่าวตรงนี้บ้างไหมเอ่ย
ขออนุญาตพูดตามตรงว่าแทบไม่ได้เสพเลยค่ะเพราะพี่วัดบอกว่า
อืม
พี่วัดบอกว่าอย่างนี้เลย
อืม
คือเขาเรียกว่าอะไรนะคะ บางอย่างเนี่ยเข้าเข้ามาบางทีเนี่ยโอกาสเข้ามาก็จริงแต่ว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เอื้อเราซะทุกอย่างหรอก
อืม
อะไรที่ดีก็เสพไว้อะไรไม่ดี ถ้าสมมติเราปรับปรุงได้เราปรับปรุงให้ค่ะหนูปรับปรุงให้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อันไหนที่เป็นแบบในเชิงแบบว่าคิดเองเออเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
หนูก็จะขอปล่อยผ่านแล้วกัน
อืมก็คือเราเลือกที่เราจะเสพข่าวเฉพาะที่มันแบบมีมีประโยชน์ต่อตัวเรา
อืมประมาณนี้ ใช่ อะไรบางทีเห็นขอขอแบบดีใจขอบคุณจริงๆนะคะพี่ๆสื่อน่ารักมาก คือแบบเขียนข่าวถึงหนูแบบน่ารักมากหนูอ่านแล้วแบบมันชื่นใจอ่ะมันแบบใจหนูมันฟูมันพองขึ้นมาเลยขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ตรงนี้
ก็ก็ยังมีการจับตาเรื่องความสัมพันธ์ของหนูกับทีม
เออ
ในเพื่อนๆเลยนะคะว่าจริง
อืม
ๆ แล้วมันยังไงกัน
คืออย่างที่บอกไปแล้วว่าเรื่องของคนอื่นหนูขอพูดตรงนี้ว่าหนูพูดไม่ได้จริงๆนะคะแต่ว่าในฐานะของหนูเราเป็นเราเป็น
อืม
top สิบอยู่แล้วเนี่ย คือหนูมองว่าเริ่มมายังไงก็ ถ้ามันจบด้วยด้วยกันสวยมันก็ดี เพราะว่าอย่างอย่างน้อยเราประกวดปีเดียวกันด้วยกันมาอย่างเงี้ยแล้วหนูก็มองแต่ว่าอีกอีกในแง่หนึ่งหนึ่งอ่ะหนูคิดว่าอะไรก็ตามแต่ถ้ามันมาจากเอ่อเบื้องบนแล้วเขาสรุปทุกอย่างมาแล้ว เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจ
อืม
หนูมีหน้าหนูมีหน้าที่ทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุดนะตอนนี้
อืม
แค่นั้นเองที่หนูต้องทำ
แต่ตั้งแต่เกิดเรื่องนี่มีมีโอกาสได้คุยกับเพื่อนๆไหมคะตั้งแต่เกิดเกิดเรื่อง
เออเพื่อนๆได้ไหม
คือถ้าถ้าพูดตรงๆด้วยความที่เนื้องานเราเยอะอะค่ะหนูก็เลยแบบค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าคุยส่วนตัวอะก็อาจจะยังไม่ได้คุยกันเท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าแต่ถามว่าเราไปดูน้องๆไหม ยอมรับว่าไปดู เพราะว่าเราก็เป็นห่วง
อย่างอย่างในไลฟ์พี่ณวัฒน์ก็จะมีคำหนึ่งบอกว่าเหมือนบิวตี้เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นแกะ
ใช่ๆ
แกะด
แกะด
เอออะไรอย่าง
ำ
ำ
เงี้ย
เออ
ความรู้สึกตอนนั้นมันยังไงลูกมันไม่สบายใจ
มันมันไม่เชิงแกะดำหรอกค่ะ ด้วยความที่หนูบอกแล้วว่าตัวหนูเนี่ย คือค่อนข้างที่จะดีดเป็นช่วงเวลา บางเวลาเราก็อยากอยู่เงียบๆนิ่งๆ เพราะเราเหนื่อยจากการประกวดอะไรอย่างเงี้ย พี่ๆก็เห็นว่าในกองอะหนูบางทีหนูจะอยู่เงียบๆ อยู่นิ่งๆ แบบว่า control การประกวดอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย พอทีนี้พอมาต้องทำงานร่วมกับคนในหมู่มากอย่างเงี้ย บางทีก็ต้องเป็นหนูด้วยแหละที่ต้องปรับตัวซะส่วนใหญ่ แต่ด้วยความที่เราอะพอไปออกงานปุ๊บเราติดนิสัยที่ว่าอุ๊ยอะไรก็ตามมันต้องเป๊ะอะหนูก็เลยต้องบางทีอาจจะต้องแยกออกมา
อ๋อ
เพื่อที่จะแบบว่า concentrate กับงานของเราว่าแบบว่าอุ๊ยต้องเดินอย่างนี้นะ เดี๋ยวต้องสัมสื่ออย่างนี้นะ ประมาณนี้ เราเลยรู้สึกว่า บางทีความคำว่าแกะดำก็อาจจะแบบว่าแล้วแต่มุมมองของของคนที่มองละกันอะไรอย่างเงี้ย แต่หนูก็รู้สึกถามแต่ถามว่าแบบเราเสียใจไหมบางทีมันก็ต้องมีบ้างที่เราแบบว่าเนาะหนูก็มีหัวใจอ่ะเออ
เอ
หนูก็
อ
แต่บิวตี้ยืนยันว่าไม่มีปัญหากับใครใช่ไหมคะ
ก็คือไม่ไม่มีค่ะนี้อันนี้พูดเลยแล้วกันนะคะ ก็ไหนๆก็เพราะว่าตอนแรกมันแบบมันมันคลุมเครืออะวันนี้ก็เคลียร์ๆเลยว่าไม่มีนะคะ ไม่มีคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แล้วแต่มุมมองคนละกัน แต่แค่ว่าน้อยใจไหมน้อยใจแค่นั้นแหละเราว่าเราน้อยใจ แต่ว่าก็อย่างว่าคือพี่วัดเคลียร์มาชัดให้เรามากๆเลยอะว่าว่าพร้อมที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะพูดกันง่ายๆว่าดันสุดพลัง <laughs> หนูก็ทำหน้าที่ของหนูแบบให้สุดพลังเหมือนกัน
เออ โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว insert ก่อนนะลูก
ขอบคุณนะคะ